วันนี้ตั้งหัวเรื่องแซวๆขำๆไปงั้นนะว่าเอ้ยวิ่งเสร็จแล้วต้องไปรับทักษิณหรือเปล่า <laughs> จริงๆอันนี้เป็นตอนต่อจากครั้งที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่งนะก็ผม แนะนำให้ไปฟัง ย้อนหลังนะครับ คือใน อี พี หนึ่งเนี่ยผมก็เล่าถึง ช่วงนี้แหละคือสังเกตว่า ตัว วิดีโอที่ผมทำเนี่ยมันก็มันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็เรา ก็กำลังหาตัวเองอยู่นั่นแหละอันนั้นคือประเด็น ประเด็นหลักนะครับ ในวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ยผมเล่าถึงช่วงที่ผมกลับไปทบทวนตัวเองแล้วก็ในหนังสือเล่มหนึ่งมันพูดถึงเรื่องของผมเล่าให้ฟังว่า problem เนี่ยมันมีสามประเภทนะอ่านในหนังสือ Design Your Life เนาะ recap ให้เพื่อนฟังกันแล้วกันอันแรกก็คือ gravity problem นะครับเป็น problem ที่เราพยายามจะแก้แต่มันแก้ไม่ได้หรอกเป็น ปัญหาในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราต้องยอมรับอย่างเดียวแล้วก็พยายามหาวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหาในรูปแบบอื่นนะพยายาม reframe เขาใช้ว่า reframe problem นะเพราะว่าเราไม่งั้นเราจะเป็นทุกข์ใจเปล่าๆเพราะว่าปัญหาพวกนี้เนี่ยมันมันไม่มีทางแก้ได้แล้วก็ปัญหาแบบที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า anchor problem ปัญหาใหญ่ที่มันทำให้ชีวิตเราเนี่ยติดติดเลยเหมือนกับสมอเรือเรือเราไม่ได้ไปไหน แล้วก็ปัญหาไอ้ปัญหานี้แก้ได้นะปัญหานี้แก้ได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเขาเรียก path problem มันก็มันในชีวิตอ่ะมันเป็นคือการเดินทางอ่ะใช่ไหมมันก็จะมี problem หรือปัญหาเบี้ยบ้ายรายทางซึ่งเป็นปัญหายิบย่อยที่เราก็ก็ต้องแก้กันไปแหละอันนั้นคือตอนที่หนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็จริงๆในตอนที่หนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะมีเรื่องของการ reframe problem เนี่ยที่ผมคิดว่าคือมันเป็นมันเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยได้กลับมา มองมุมมองปัญหาในรูปแบบใหม่เพื่อที่จะแก้เพื่อที่จะแก้ คือใช้ solution อื่นที่เราไม่ได้เคยคิดมาก่อนเนี่ยในการแก้ปัญหาหลักๆในตอนที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องนี้แล้วก็เขาเนี่ยให้เขียนอาชีพสามแบบนะใน condition ที่แตกต่างกันจริงพี่ก็ไม่ได้เขียนตามหนังสือเขาหรอกแต่ว่าคำถามหนึ่งเนี่ยที่มันถามแล้วมันแบบมันคลิกใจใช่ไหมที่ตอนที่เราที่เราเล่าให้ฟังว่าเออเฮ้ยถ้าไม่มีอาชีพนี้อยู่อ่ะเราอยากจะเป็นอะไรอ่าที่ตอนที่เราที่เราให้ฟังว่าเออมันความรู้สึกว่าปุ๊บขึ้นมาเว้ยเราอยากเป็นครูเว้ยอ่าเพราะฉะนั้นคราวที่แล้วก็เราก็คุยกันเรื่องนี้ใช่ไหม แต่ในหนังสือเล่มนี้มันมีมันมีอันนึงที่มันมันพูดถึงคือเรื่องของ flow อ่าวันนี้ผมก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆคุยกันถึงเรื่อง flow นะครับของ flow flow เรียก flow state นะครับใน flow state เนี่ยคืออะไรก็เลยไปอ่านในหนังสือ จริงแล้วเนี่ยใน ไอ้ flow state เนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้ state mental state คือมันเป็นมันจะเป็นสภาวะทางจิตใจที่เราเขาบอกว่าเราสามารถควบคุมความคิดควบคุมอารมณ์ได้นะใน flow state เนี่ยมันจะมีระดับของความสนุกอ่ามันจะมีระดับของความสนุกแล้วเขาใช้คำว่ามันเหมือนจะมีร่องรอยของความสุขอยู่อยู่ในนั้นด้วยนะครับที่เขาพูดถึงนะนะเออก็เลยไปตามอ่าน เนี่ยแหละคือพอเขาพูดถึงว่าเวลาที่ designing your life เนี่ยเวลาที่คุณสามารถเลือกทำงานที่คุณมี flow ได้อ่าเราก็เลยไปอ่านหนังสือเรื่อง flow ซึ่งมันมันก็จริงๆในหนังสือเรื่อง flow นี่อ่านอ่านไปนี่เหมือนหนังสือธรรมะเปียบเลยนะคือคนคนเขียนเนี่ยคือเป็นนักจิตวิทยาคืออ่านไปอ่ะจริงผมก็ฟังหนังสือเสียงแหละเราก็เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแม่งเหมือนหนังสือธรรมะเปียบเลยเขาพูดถึงถ้าการควบคุมความรู้สึกใช่ไหมความคิดได้เนี่ยคือมันต้องมีสติมากและหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องสติเยอะมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประเด็นมันคือนี้เว้ยคือสิ่งที่ในหนังสือเล่มนี้เขาพูดถึง characteristic หรือ คุณลักษณะของไอ้ flow state เนี่ยที่เราเรียกว่าไอ้ state ที่เราสามารถคุมความคิดแล้วก็ความรู้สึกเราได้เนี่ยมันจะมีอยู่เก้า character ผมก็จำได้ไม่หมดนะแต่โดยหลักๆแล้วไอ้เก้าข้อเนี้ยเฮ้ยพอเรามาลองทบทวนดูสิ่งที่เราทำในอดีตเนี่ยตอนที่ทำช่องใหม่ๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเฮ้ยแม่งใช่เลยคือแม่งเก้า state เก้า characteristic อ่ะเก้าคุณลักษณะแม่งใช่หมดเลยนะมันจะมีเวลาที่คุณทำเนี่ยคุณรู้สึกว่ามีสมาธิกับมันหรือเปล่ามีสติมีใจจดจ่ออยู่กับมันหรือเปล่าเออตอนที่ผมทำช่องใหม่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนทำนี่คือแบบโฟกัสกับมันมากๆเลยนะคือเราด้วยความที่ว่าเราอยากรู้ว่าเรื่องไอ้คริปโตมันคืออะไรอะไรเงี้ยเราเราเราค่อนข้างที่จะโฟกัสกับมันค่อนข้างเยอะอ่าแล้วในแล้วใน character มันถามอีกว่ามันมีเป้าชัดเจนหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นเป้าเราก็ชัดเจนนะแล้วถ้าใครถ้าใครพอที่จะ จำได้ผมเคยเล่าให้ฟัง คือผมตอนช่วงที่ทำช่องใหม่ๆตอนช่วงนั้นนะเราก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าเราจะทำวิดีโออาทิตย์ละครั้งใช่ไหมแต่ด้วยความมันน่ะคือบางอาทิตย์อ่ะมันอัดไปสามวิดีโอสี่วิดีโอคือมันจะทำคล้ายๆแบบนี้แหละตื่นขึ้นมาตีห้านั่ง research ตัดต่อวิดีโอทำของเราคนเดียวกุ๊กกุ๊กกิ๊กของเราไปนะเออซึ่งซึ่งมันก็ใช่มันก็ใช่ตามนั้นเลยเราเป้าหมายชัดเจนแล้วอีกคุณลักษณะหนึ่งประมาณว่ามันมี skill และทักษะที่จะทำให้งานมันลุล่วงหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าเฮ้ยแม่งมีเว้ยเพราะว่าตอนที่เราทำเนี่ยคือมันก็ มันก็สั่งสมประสบการณ์มาเนาะสมัยก่อนเนี่ยผมเองก็ไม่ได้คิดว่าผมจะรวบรวมเอาทักษะนี้มาทำตัววิดีโอในช่วงโน้นน่ะนะก็ไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเอ่อตอนที่ สมัยตอนที่เราจบมาใหม่ๆเงี้ยเราก็คือเป็นคนที่อยู่เฉยไม่เป็นอ่ะเราก็หานู่นหานี่ทำแล้วก็ชอบตอนมีช่วงนึงสมัยนู้นเนี่ยเขาฮิตถ่ายรูปกันเราก็เลยถ่ายรูปบ้างเราก็ไปแบบถ่ายรูปขายใน stock photo ก็ได้มาหลายแสนอยู่นะตอนตอนสมัยนู้นก็คุ้มคุ้มค่าอยู่กับจริงๆที่สำคัญมากคือมันได้ skill มันได้ทักษะมันได้มันมันดูแสงเป็นมันเซตกล้องเป็นคือสังเกตว่าไอ้ lighting ในห้องที่ผมจัดนี่คือถ้าไม่ได้เรื่องของตอนสมัยถ่ายรูปเนี่ยก็คงไม่ได้จัดออกมาได้เองขนาดนี้คือเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแบบ skill ที่ทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเวลาเราทำงานเรื่องพวกนี้แล้วเรามี flow แล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งที่เขาบอกก็คือเวลาคุณทำเนี่ยคุณรู้สึกไหมว่าเวลามันผ่านแบบไปรวดเร็วมากเออใช่ตอนที่เราทำตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลามันมันผ่านไปเร็วมากเลยอันนี้มันก็เลยมันจะมีประมาณเก้าข้อนะจำได้ไม่หมดหรอกแต่ไล่ทุกข้อแล้วแบบเฮ้ยจริงๆแล้วกลับย้อนกลับไปดูในความรู้สึกเนี่ยเออเว้ยตอนที่เราทำในช่วงนั้นเนี่ยทำไมมันเหมือนมันมีโฟลว์ในการทำงานค่อนข้างดีแต่ว่าพอมาช่วงเนี้ยช่วงปีสองปีหลังที่ทำช่องรู้สึกตัวเองเลยว่าแบบมันไม่โฟลว์อ่ะคือมันไม่สนุกเหมือนกับตอนสมัยทำคนเดียวทำใหม่ๆอะไรตอนนั้นนะเออเออมันมีคำว่าในหนังสือเขาพูดถึง enjoyment นะความสนุกซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นอันนึงที่ทำให้เขาบอกว่าคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในคนที่ประสบความสำเร็จในในหลายๆครั้งเนี่ยคือเขาเนี่ยได้ทำงานในสิ่งที่เขารู้สึกมีความรู้สึกสนุกในการทำงานเออซึ่ง มัน จริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าไอ้สิ่งหนึ่งที่เขาให้เหตุผลก็คือว่าเวลาที่มันสนุกกับการทำงานเนี่ยคือมันจะโฟกัสกับในปัจจุบันมากกว่าที่จะไปโฟกัสที่ที่ผลลัพธ์แล้วทีนี้เนี่ยมันก็ทำโดยที่มันไม่ย่อท้อนั่นแหละคือทำไปเรื่อยๆนะทำจนกว่า <laughs> ง่ายๆคือทำจนกว่าแม่งจะสำเร็จอ่ะ เออเวลาที่มันสนุกกับมันนะนะคือแบบในช่วงเวลานั้นอ่ะเรารู้สึกเลยว่าเรา organize เวลาได้ดีมากตอนนี้ผมจะบอกว่าผมแผ่วลงไปเยอะนะเออแต่ว่าเนี่ยเราก็พยายามกำลังหาว่าเอ้ยสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยทำทำได้แบบนั้นอีกเนี่ยสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรในช่วงที่ผ่านมาผมก็ต้องบอกอย่างนี้เรารู้สึกเลยว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เราทำตอนนั้นน่ะมันมีความสนุกแล้วก็มันเป้ามันชัดแล้วก็เรารู้สึกว่าเออคน คนดูคนฟังเนี่ยเขาได้ประโยชน์จากไอ้สิ่งที่เราทำใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออสนุกกับมันทำทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆได้เมื่อไหร่ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ว่าพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ improve มันขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็หาคนมาช่วยแหละก็เรารู้สึกว่ามันมันหลายเรื่องจัดงานมันมันเยอะแล้วก็มันมีอย่างอื่นที่เข้ามาแทรกอะไรเงี้ยเราก็หาคนมาช่วยปรากฏว่าไอ้สิ่งที่สิ่งที่สนุกที่สุดที่เราเคยทำอะเราเอาไปให้คนอื่นทำแล้วมันก็เลยรู้สึกแบบมันขี้เกียจอะคือการมันมันเกิดความขี้เกียจอะคือไอ้งานที่เราอยากทำแล้วเราไม่ได้ทำใช่ไหมแล้วเราก็ได้ไปทำไอ้เราที่เราไม่ได้อยากท <laughs> นั่นแหละคือเหตุผลที่แบบว่าช่วงที่ผ่านมามันก็เลยรู้สึกอ่าเหนื่อยๆเนี่ยแล้วตอนนี้ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับมาจัดการเอ่อเองอะไรเองหมดทุกอย่างแล้วก็อาจจะลองดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วใน stage ที่เขาเรียกว่า flow เนี่ยมันมันจะกลับมาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้หรอกนะแต่ว่าก็ค้นหาไปแต่สิ่งหนึ่งที่เราเริ่มได้ทดลองก็คือว่าเออถ้างั้นเนี่ยเราลองทำแบบนี้ไหมว่าสิ่งที่เราทำตอนเช้าๆเนี่ยคือพยายาม integrate กับชีวิตของเราอ่ะมันจะได้ไม่ไม่ลำบากมากเพราะว่ามันจะต้องไปหาข้อมูล record วิดีโออะไรเงี้ยซึ่งตอนเช้าเนี่ยเราก็วิ่งอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ น่าจะได้คนฟังเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์อย่างวันนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นก็คือเล่าเรื่อง flow ให้ฟังไปเลยนะเราก็เอาเรื่อง flow มาเล่าให้ฟังซะเลยเพราะว่าตอนที่เราดูหนังสือเรื่อง flow แล้วว่าเออมันก็ confirm ในสิ่งที่เรา ทำพอดีถ้าจำได้เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยที่ตั้งไว้เนี่ยหนึ่งวิดีโอใช่ไหมแต่ว่าที่ทำได้มากกว่านั้นเนี่ยมันจะเป็นบางจังหวะที่แบบว่าโอ้โหข้อมูลตรงนี้กำลังคือกำลังมีคนอยากรู้กันเยอะมากเลยว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไรอะไรยังไงเนี่ยเราเองเราก็อยากรู้ใช่ไหมเรา หาข้อมูลเสร็จตัดต่อวิดีโอเองเสร็จอัปโหลดโอ้มันมันใช้เวลานะแล้วมันก็ไม่ได้แบบมันต้องไปอ่านมันต้องไปอะไรอ่ะแล้วก็จริงๆนะตอนนั้นสิ่งหนึ่งที่เราได้มาเลยก็คือเลยว่าภาษาอังกฤษเราก็ improve แบบพัฒนาแบบแบบมีนัยยะ <laughs> เราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากหรอกนะแต่ว่าเออช่วงนั้นน่ะมันพยายามอ่ะมันพยายามอ่านพยายามทำความเข้าใจแต่โชคดีที่ไอ้ข้อมูลที่เราทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเราก็มีพอมี basic บ้างอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราพอเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ตารางผมมีวิ่งนะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังใน Growth Blueprint ตอนที่สามแล้วกันนะครับเราเติบโตไปด้วยกันเติบโตรอบนี้ไม่ใช่ทางด้านการเงินละไอ้รอบนี้มันจะเป็นเรื่องทางด้านความคิดส่วนเรื่องของคริปโตอะไรก็เดี๋ยวติดตามทีนี้แล้วกันเพราะว่าผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องของ Lightning มากขึ้นนะครับหลังจากที่ได้ไปเริ่มลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งดีว่ะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ